สวัสดีครับวันนี้ก็เป็นนิสสันนะครับ มาด้วยอาการไฟโชว์นะครับรถเร่งไม่ออก ก็ ตอนนี้เราดูดไฟล์มาเรียบร้อยแล้วกำลังทำการแก้ไขในเรื่องของ ไฟโชว์เพราะลูกค้าแกรำคาญลูกตาครับ ก็เลยให้มาปิด อันนี้ก็ กำลังทำเสร็จเรียบร้อยนะครับ ต่อไป ตัดไฟล์กันนะครับ ในระหว่างนี้ก็รอไฟล์นะครับผม ตอนนี้ก็คุยกับลูกค้าเพลินๆนะครับ แกก็บอกว่ารถอืด แต่วิ่งได้แหละแต่อืด เกียร์เปลี่ยนไม่ smooth ที่ไม่ smooth ก็เพราะ EGR มันเสียนะครับตอนนี้ ทีนี้แกไปเปลี่ยนหมดแล้วก็ไม่หายเด้งอีกใช้ไปก็เด้งอีกก็เลยตัดสินใจ โทรทักมาถามก็ แนะนำให้จูนปิดไปเลยนะครับผมในเรื่องของระบบ EGR แล้วก็ Catalytic อันนี้ก็กำลังจะเสร็จแล้ว หลังการเสร็จก็นี่ครับไฟไม่มีโชว์เรียบร้อยเร่งเกียร์ได้ปกติครับส่งงานกลับบ้านได้สำหรับคันนี้นะครับผม
เดี๋ยวฉันไปดูรถให้ จบเหมือนเดิมนะครับผมอันนี้ EGR ก็มาแก้ ไฟโชว์ Catalytic แล้วก็ปิดแถมโค้ด EGR ไปด้วยนะครับ ก็จบให้เหมือนเดิมขอบคุณครับ